ซื้อออดบ่ครับ พี่ออดพี่ออด มานี่เร็วมา มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่มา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  มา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 เออเอิ้นง่ายก็มาบ้านผมอีก มานี่มา มาเร็วๆ มาจิจูงกันเนี่ยจูงข้อกับว่ามีข้อให้จูงตัวนี้รุ่นนี้ พี่ออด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  โอ้ยิงเนี่ยขอมือหน่อยขอมือหน่อย ออดขอมือหน่อย <laughs> นี่อันนี้พี่เลี้ยงครับอันนี้ชื่อหยังนี่ครับอีขาวนี่ วีโก้อันนี้วีออดป่ะครับ อันนี้เป็นวีออดนะครับอันนี้เป็นวีโก้ อันนี้วีเกอร์ วีเกอร์
มาซื้อพี่โก้ หมูซื้อพี่ออดดิ
มาซื้อวีโก้หมูซื้อวีออด คุณยายมาพาคุณยายเบิ่งหมู
ได้ล่ะ
มาเบิ่งหมูอัน ข้างบ้านนะครับ ว่าตัดสินใจอยู่ว่าอยากเลี้ยงหมูบ่เป็นหมูข้าวจ้าวนี่หมูนี่อันนี้เป็นหมาพี่เลี้ยงครับอันนี้คือหมาพี่เลี้ยง
มา
อ่ะพายายงไปดูหน่อยทีเนี้ย
มาเร็ว
มาเร็ว
พี่โก้มา
วิโก้ไป วิโก้พายายงไปเบิ่งหมูเนี่ย มาวิโก้มา เอิดแม่เอิดเอิดเอิดมันเอิดง่ายไง
เอามันย่านแหม เอาว่าท่านไปหอดอยู่
เอิดง่ายอีหลีเหรอแม่
ไปไกลไปเร็ว
อ้าวพี่ออดไปหายายงเร็วไปหายายงบานเนี่ย
พี่ออดมาหาบีเอ็มลูก
พี่ออดมาหาพี่
มา
มาหาเบนตะดัก
โอ้มาหาหมูเด้ง
เออ
มาหาหมูเด้งเลย
มื่อนี้ก็สิพายายงมาเล่นกับหมูป่านะครับเพราะว่า
ย่าน
หมูเด้งอยู่ไก่โพด
พี่ออดพี่ออด โอ้ยจะไปเนาะ
มันย่านเจ้า
พี่ออดพี่ออดมาเร็วๆพี่ออดพี่ออด
พี่โก้ไปเอิญพี่ออดเห็นไหม
พี่โก้พี่โก้ไปเอิ้นพี่ออดมาพี่โก้ไปเอิ้นพี่ออดมา ไปเอิ้นพี่ออดมาเร็วๆไปพี่โก้โอ้ย
ออดกินข้าวกินขนมแม่ออด
บุย
เอิ้นออดออดเอ้ย
หน้าใหญ่ขนาดเลยวะ
แม่จะนางเอิญมันมาเอิ
เอ้ยออดเอ้ยมาหาสิมาเร็ว
ญมันมาหาได้แบ่งให้100
มาอย่านั่งอย่านั่ง
โอ้ ย
เออ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเขาจะเอา
อย่านั่งมาเสียวกันลอย
เอาแม่ เอาแม่
ออดกินขนมกับแม่
เอิญว่าเอิญมันมาให้เนี่ย
อย่านั่งเสียวกันลอย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเรียนมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอยมาอีกถอยมาอีกเจ้าน่ะถอยมา
ออดสิเป็นยังเนาะออดเนาะ
เอิญแหละ
เดี๋ยว
ออด
ขอมือได้บ่ครับรุ่นนี้
เอาให้มันด้วยอย่านั่งให้มันด้วย
เบิดแหละขอมือได้บ่โอ้เสียเงินลอยเลยปะ
จะแบบไหน
เอาแม่ไปหาแม่แล้วโอ้ไปหาแล้วไปหาแล้ว
ป้อนป้อนป้อนมัน
กัดข่อยบ่แม่
บ่ กัดเอาป้อนมัน
มัน
เอาออกเอาออก มันบ่กัด
เอาเข้าบ่
ถ้ามันได้กินน้ำเจ้ามันกัดดอก
โอ้พี่น้องเอ้ย
ป้อนน้อยๆแล้วจะป้อนหลายมันสิเบิด
หมูกินข้าวก็เป็นบ่นี่
โมจิเขา
กินเบิดอยู่แม่
โอ้มันสิบ่กัดมือข่อยบ่แม่
เอาไก่ให้มัน
เฮ้ย
เอาค่อยเฮ็ดเอา
เอาเงี้ยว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 
คำใหญ่ๆเอาไก่เอาไก่
หลังจากคลิปนี้ไปคนก็สิมาเบิ่ง
ยายเจ้าก็ยังมาเนี่ยเปียง
หลายล้าน
มันบ่เป็นหยัง
แล้วก็สีมาจากแบบว่ามาเบิ่งอันวีออด
วีออดวีออด
เพราะ ดังสู่หมูเด้งได้ปะนี่
เอออันนี้หมูเด้งสอง
<laughs>
อันนี้กินข้าวพร้อมหมูเด้งกินข้าวเอาออกนี่แม่ล่ะเฮ้ย
อันนี้หมูป่า
มาได้กินเก่งใช่ปะ
โอ้ย กินเบิดซุแนว
ปาด
โอ้ยอีออดเอ้ย
<laughs>
หมูกินหอดไก่ทอดเนาะ
เอาผู้เดียวคักเนาะ
หมูแตง
กินเบิดซุแนวเขา ต้มขนมมันเอิ้นมานี่มันเลนไปจอดถึงต้นเอาบักอันนี้
เอาลูกอะ
เอาวิโก้
เอาพี่ออดพี่ออด
อันนี้วิโก้นี่
อันนี้
พี่ออดพี่ออด โถ
วีออส
อันนี้วิโก้นี่
อ่ะนะครับดาราตัวใหม่ชื่อว่าวีออสนะครับ
วีออดเด้อค่ะเด้อ
ออด อันนี้วีออดนะคะ
จะพากันไปเบิ่งตาหมูเด้งเลยมาเบิ่งวีออดเนี่ย
อากรมันถือมือขอยตะวันบ่
ไม่เอาแล้ว
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มือ
กาบไม่เนี่ยมันขาบไม่เนี่ยนาง
มันแห้ง บ่มัน